ไหน ทำไมไก่มันร้องอ่ะ ปันไปทำอะไรมันหรือเปล่า ไก่ถึงร้องทำไมไก่ถึงร้องปัน โอ้สงสารไก่จัง ไอติมก็จะกินไก่ก็จะเล่นนะครับโอ้ อย่าทำร้ายไก่นะครับ โอ้ปันเจออะไรเนี่ย โอ้ของเล่นอะไรเนี่ยมีเยอะแยะเลย โอ้ โอ้ปัน ไอศกรีมมันอร่อยมากไหมอ่ะ โอ้ขาดไม่ได้เลยไอศกรีม โอ้ปัน ปันเจออะไรอีกแล้วปัน โอ้ของเล่นเยอะมากหนูข้างบนก็มีนะ เยอะมาก
เฮ้ย
อะไร
ขอลองดูเฉยๆขอดูอันนั้นน่ะ
อันไหนอ่ะ อ่ะ
อันไหนคะ
อันไหนคะอันไหนครับ
นี่เหรอคะ
โอ
ค้อนเอาไว้ทุบหัวเหรอ
้
ขอดูหน่อย
มันคืออะไร
อือหือ เปิดสวิตช์แล้วก็ใช้ค้อนทุบนะน้อง
มันโผล่มาแล้วใช้ค้อนทุบป๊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 บไง
โปรดทราบคุณลูกค้าท่านใดได้ทำกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าหล่นไว้มารับได้ที่จุดบริการลูกค้าค่ะโปรดทราบค่ะคุณลูกค้าท่านใดได้ทำ
ใช่ไหม โอ้ทุบป๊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 บ มันโผล่มาจากรูไง
กุญแจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าหล่นไว้มารับได้ที่จุดบริการลูกค้าค่ะ
โอ้มันเกมอะไรเนี่ย
ขอบคุณค่ะรู้สึกยินดีด้วยการด้วยค่ะ
โอ้ ปัน
หืม
มีตุ๊กตาด้วยเหรอนั่นน่ะโอ้มีกล้องถ่ายรูปมีครบหมด โอ้
ว่าแต่อันนี้มันถ่ายรูปได้จริงไหมอ่ะ
ถ่ายไม่ได้เพราะมันเป็นของเล่นเล่น
คนนี้มันขยับได้ไหมอ่ะ
ตัวไหนจ๊ะ
กับนายนี้
อ๋อขยับไม่ได้ เพราะมันไม่มีชีวิต มันไม่มีไข่ลาน นี่มีชุดหมอด้วยนี่ ใช่ไหม
ไหน
เนี่ยชุดหมอ
นี่เหรอ นี่เหรอ
มีเข็มฉีดยาด้วยลองฉีดดูดิฉีดเข้าหรือเปล่า โอ้ปันไปไหนต่อเนี่ย ปันไปไหนต่อ
ไป หาขนมต่อ
ฮะ
หาขนม
โอ้หาขนมต่ออีก ไปไหนขนมอยู่ตรงไหนไปกันเลย
เย้
โอ้ปันไปหาขนมกัน ขนมที่ไหนอ่ะ
ขนมนี่
ที่ไหนขนมที่ไหน
งั้น
ตรงนั้นเหรอมีเหรอ โอ้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันมีหลายล็อกมาก
แล้วก็กลับมาได้
ไหนขนมอยู่ตรงไหน เอาขนมอะไร โอ้หาอยู่นะครับหาอยู่ ขนมเยอะมาก โอ้โห เจอแล้วนะครับ น้องปันปันเจอแล้วตามไปครับน้องปันปันอยากกินขนมอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะ ตามไปดูกันนะครับน้องปันปันจะเลือกขนมอะไร ขนมอะไรเอ่ย ขนมอะไรเอ่ย อ๋อคอนเน่เหรอ กินเป็นหรือเปล่ามันเผ็ดไหมคอนเน่
ไม่เผ็ดมันอร่อยมาก
อ๋อมันไม่เผ็ดแต่มันอร่อยนะ อร่อยเลย คอนเน่เหรออ๋อใส่ไป ปุ๊บ อ๋อ น้องปันปันปลาชอบนะครับ น้องปันปันปลาชอบแต่ป้าป้าเสียตังค์นะครับแอล โอ้ โอ้ น้องปันปันยังมีแรงนะครับป้าป้าหมดแรงเลยนะครับโอ้ โอ้ปันกระดึบกระดึบนะครับตอนนี้ปัน เป็นอะไรนะครับ จากคนเป็นกบนะครับหรืออ่างนะโอ้ โอ้กระดึบกระดึบกระตึมกระตึม โอ้ปันปันทำอะไรเนี่ยโอ้ไอศกรีมติดปากหรือเปล่า ปากแดงๆเป็นขาวหมดแล้วนี่ น้องจะเอาอะไร โอ้มีตัวช่วยด้วยทิชชู่นะครับไว้ในกระเป๋านะครับติดขี้แล้วยังมาเช็ดปากครับโอ้ ไม่ธรรมดานะครับ
อันนี้คือลูกกระตา
เปลี่ยนจากวานิลาเป็นช็อกโกแลตครับ น่ากลัวนะเยลลี่ ตาโตนะครับโอ้คืนนี้นะครับระวังไว้นะครับ
หมุนตาได้ด้วยนะ
ตามันจะขยับกลางคืนได้นะครับระวังนะครับ
อย่ามันมาบ้านเรานะ
ใช่ระวังนะกลางคืนนะตอนนี้มันยังไม่แผงฤทธิ์ครับ มันแผงฤทธิ์ตอนกลางคืนนะ
นี่เม็ดปอแปะ
โอ้ ไหนนะครับ
อันนี้เม็ดปอแปะ
<coughs> อันนี้เม็ดปอแปะนะ โอ้อร่อยไหมครับ ไอติมอันเดียวสามารถกินได้เป็นชั่วโมงเลยครับ อ๋อ
ครับเหรอ
โอ้ ไหนไหนมันบีบใกล้เกินโอ้ไหนไม่เห็นอยู่นิ่งๆดิบีบให้ดูดิโอ้ บีบแล้วมันตาโผล่มา อู้น่ากลัวว่ะ โอ้
โลตัสบางนาสวัสดีค่ะขอเชิญพีซีมิวสิกที่จุดบริการลูกค้าค่ะขอเชิญพีซีมิวสิกที่จุดบริการลูกค้าค่ะโลตัสขอบคุณค่ะลูกค้าที่ลูกค้าที่โลตัสค่ะ
ระวังมันกัดนะ โอ้ปัน หาอะไร หาอะไรอ่ะ
หา
หาไหนจ๊ะ
อันนี้คืออะไร
เอาอันนี้ดีกว่า นี่กี่บาทนะ
โอ้ลูกอมใหญ่นะครับไม่แนะนำนะครับ เพราะกินแล้วฟันจะสวยนะครับ ขนาดไอศกรีมนี่ มันยังเป็นเลยนะครับนี่ ยังเป็นฟันขาวอยู่เลยขนาดไอศกรีมนะกินแล้ว ยิ่งกินยิ่งขาวนะครับ
ฟันอย่างสวยเลย
ไปไหนกันต่อไหม
ฟันสวย
ตอนนี้ฟันเริ่มหมดปากแล้วนะครับกำลังผัดใบอยู่นะครับ กำลังผัดขึ้นฟันแท้นะครับฟันน้ำนม ยังไม่หมดปากยังไม่เลิกนะครับ โอ้ลีลาไม่เบานะครับเมื่อได้กินไอติมทุกครั้ง เหมือนอะไรเข้าร่างเลย ชีวิตขาดหวานไม่ได้ โอ้ปันปัน นานเลยนะกินไอติมอันเดียวโอ้โหกินยันต้องแบบเอาออกเลยเหรอโอ้ เกินไปหรือเปล่า